สวัสดีครับ
สร้างตัว ส3นะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ผมก่อนหน้านี้ก็มีเอางานมาทำนะนี่ ทำในวันอังคาร พุธ เอ้ย จันทร์อังคารพุธพฤหัสแล้วก็ศุกร์นะ ได้ค่าจ้างวันละ100นะ ก็ เข้างาน 8 โมงนะ จริงๆเข้างาน8 โมง ตอนนี้ ดูซิว่า เราต้องการอะไรเป็นอย่างมาก ส้วมกับความบันเทิง ไปส้วมก่อนเลย ใช้ก่อน ใช้ก่อน ในห้องน้ำไม่มีไฟ โอเคส้วมเสร็จแล้วก็ไปหาอะไรกิน ทีวีรู้สึกว่าจะยังกากอยู่มั้ง เดี๋ยว ก็ดูเฟอร์นิเจอร์ก่อน ทีวี น่าจะเป็นทีวีกากอยู่ หาอะไรกินปุ๊บแล้วก็ไปเปิดทีวีนะฮะ ทำทุกอย่างให้เต็มก่อนแล้วกัน ความบันเทิงเดี๋ยวเราค่อยทำทีหลัง คลิปนี้อาจจะสั้นฮะ เดี๋ยวถ่ายสักวันหนึ่งแล้วกัน นะเป็น เอาสัก2 วันนะ2 วัน เอา2 วันก็ได้อะ เลือกอยู่ว่าจ่ายกี่วันดี พอปิด เราเป็นเด็กดีนะฮะ นอนหัวค่ำ นอนเลยฮะพี่น้อง เอ้า อ๋อ ข้านอนเต็มแล้วมันก็เลยตื่น นี่เอง ไม่เอาเว้ย มึงต้องตื่นต่อเว้ย เอ้ย มึงต้องหลับก่อนนะ เออ กดตัวไหนวะ เขาก่อนมันมีให้กดนั่นไม่เหรอ sleep ไหนลอง sleep ดิ sleep ไม่ถึง5 วิแม่ง โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวยังไม่เซฟ มันจะมีคำว่าลองอะไรอะ ลองสลีปอยู่อะ แบบนอนยาวจนถึงนั่นเลย ไม่เอารีแลกนะ ไม่เอา รีแลกแค่นอน นอนพักดิ แล้วก็ตื่นขึ้นมา ข่วย โห ตื่นมาเร็วชิบหาย นี่ไงลองสลีป แบบนอนปุ๊บเช้ามาปั๊บ อ๋อ รู้สึกว่าลองสลีปเนี่ยจะทำได้ โอ้โห ทำตั้งหลายอย่าง กินข้าว ส้วม อาบน้ำไป พูดคุยเนี่ยค่อยทีหลัง โอเคไป อะไรอะ ใช้ส้วม ใช้ส้วม ตอนนี้หิวข้าวกับปวดขี้แล้วก็อาบน้ำ จากนั้นมันก็ไปกินข้าว จากนั้น เอ้ย เดี๋ยวดิ เร็วจังวะ อัปเกรดบ้าน เอ้ย สตาร์ทงานแล้วเฮีย อาบน้ำช่างแม่งก่อนนะ ไปทำงานก่อน <laughs> ถ่ายสักวันนึงก่อน กลับมางานปุ๊บเดี๋ยวค่อยเลิกก่อนนะ ดี ได้ตังค์มา100ดูซิว่าเราต้องการอะไร โอ้โห อาบน้ำกับกินข้าวนี่ต้องอย่างเร่งด่วน อะไรอะ พูดคุยตอนนี้เรายังไม่ค่อยมี วันนี้วันอะไรอะ วันนี้วันจังไดก็จบไปก่อนฮะ ไว้คลิปหน้าจะมาต่อกับ The Sims ภาคที่2นะ นี่เป็น The Sims ภาคแรก ผมจะกะว่าทำเป็นซีรีส์ไปเลยนะ ก็บ๊ายบายครับ